เอ่อ งบเพื่อทำดนตรี อี ดี เอ็ม โดยแพทองธาร เดี๋ยวก็อาจจะเห็นแพทองธารขึ้นไปเต้น เอ่อ อยู่บนวง เอ๊ย ไม่ใช่วง ในงานเปิด อี ดี เอ็ม นะครับ เขาก็คงเตรียม เตรียมชุดเตรียมอะไรไว้แล้วนะครับ เพราะเขาคงมีชุดเยอะนะครับ เขาก็จะไปเด้งหน้าเด้งหลังอยู่บน เอ่อ เวลาเปิด อี ดี เอ็ม อะ มันก็ ก็ดนตรีมันก็ เวลาได้ยินอะนะ มันก็ แต่บางทีฟังแล้วนาน ๆ แล้วผมว่ามันปวดหัวว่ะ คือมัน มัน บีต มันบอกไม่ถูกอะ คือมันเป็น บีต ที่มันไม่ใช่ บีต เหมือนกับแบบ อะไรอะ ชะช่า ๆ ก็ไม่ใช่ มัน คือปกติเวลาเราฟังเพลงเนี่ย ถ้าจังหวะมันไปเรื่อย ๆ อย่างเช่น แบบเพลงเร็วดิสโก อะไรอย่างเงี้ย จังหวะมันจะค่อนข้างซ้ำกับตัวมันเองไป จ ไปเรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นคลาสสิกมันจะเป็นอีกแบบใช่ไหม แต่พอ อี ดี เอ็ม เนี่ย คือมันมีอยู่ยุคหนึ่งนะจำได้ไหม ไอ้ตอน ตอนที่เป็นสมัย Reggae Reggae เนี่ยผมมันยังโอเคสนุกนะ เพราะมันยังฟังรู้เรื่อง แต่พอมันเป็น เขาเรียกเพลงอะไรวะ ที่ผมชอบเรียกเพลงฉ่อยฝรั่งอะ เขาเรียกเพลงอะไรวะน้า ที่ ที่อีพวก อีพวก ที่ ที่คนมันชอบเอามาร้องเป็น เออ เพลงแรป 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 ผมฟังเพลงแรปได้ประมาณไม่เกิน สาม นาทีอะ กูก็จะ จะรู้สึกวิงเวียนกบาล อยากจะลงไปกินข้าวแล้ว อยากไม่ไหวแล้ว คือมัน มันเป็นเพลงที่เราไม่รู้สึกสนุกกับมันนะ ผม ผมเคยฟังเพลงแรปแล้วผมรู้สึกว่าไม่ชอบอะ แต่ยังเป็น Reggae เนี่ยผมยังฟังได้ เพราะมันมีจังหวะเป็น บีต แต่ อี ดี เอ็ม เนี่ย เคย เคยฟังเหมือนกัน เคยไปตอนที่ไปงาน เอ่อ คนที่เขาเชิญไปที่ อาร์ ซี เอ อะ โอ้ เข้าไปสักพักรู้สึกแบบกูเหมือนอยู่ต่างดาวอะ มันตื๊ด ๆ ๆ ๆ อะไรเต็มไปหมดอะนะครับ แต่บางคนก็ชอบ ทีนี้กลับมาเรื่องนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่า เอ่อ อี ดี เอ็ม ที่แพทองธารจะเปิดเนี่ย มันจะเปิดออกมายังไง แล้วก็ใครนะครับ ก็มีคนบอกว่า เฮ้ย อี ดี เอ็ม เนี่ยมันเป็นที่นิยมชื่นชมอย่างมากของต่างชาติ เพราะว่าถ้าจัด อี ดี เอ็ม ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีต่างชาติเข้ามาเที่ยวใช่ไหมครับ มันก็ มันก็มีคนตั้งคำถามนี้ แต่เขาก็เลยถามว่า อ้าว แล้วตกลงเนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเหรอ นะฮะ ก็ ก็แล้วแต่ ก็ ก็เดี๋ยวรอแพทองธารเข้ามาตอบแล้วกัน แพทองธารเขาอาจจะบอกว่า อี ดี เอ็ม เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของเพลงค้างคาวกินกล้วยอะไร หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ นี่ผมก็พูดเว่อร์ไปเองนะ เขาอาจจะบอกนะว่า เพราะเขาอาจจะมีความรู้ลึกซึ้งกว่าผมก็ได้ว่า เนี่ยเธอไม่รู้อะไรเลย อี ดี เอ็ม เนี่ยมันมาจากต้นตำรับของ หมายว่าเป็นต้นกำเนิดของค้างคาวกินกล้วยอะไรประมาณเนี้ย หรือเพลงอะไรดีอะ เอ่อ ไม่รู้อะ เพลง เพลงไทยโบราณอะไรก็แล้วแต่นะ ดู ดูแล้วกันว่าเขาจะ เขาจะเอาอะไรมาเป็นข้ออ้าง มันมีคนวิจารณ์แบบนี้ครับ อันนี้ผมเปิดขึ้นมา มีคนวิจารณ์ว่าต้องมีเงินขนาดไหนจึงจะจัดคอนเสิร์ตแนว อี ดี เอ็ม ได้นะครับ เขาก็บอกว่าคอนเสิร์ต อี ดี เอ็ม เนี่ย หรือคอนเสิร์ตตื๊ดๆๆๆเนี่ย มันจัดกันถี่ยิบเลยนะ แรก ๆ ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไรหรอก แต่หลัง ๆ ก็มีขาแดนซ์เข้าไปเยอะนะครับ แต่ตอนหลัง ๆ ก็รู้สึกเฉย ๆ แล้ว เพราะว่าคนก็มีความรู้สึกว่า สู้ฟังเพลงเชื่อฉันของพี่แจ้ไม่ได้ หรือว่าฟังเพลงอะไรวะ ไอ้หนุ่มดอยเต่าไม่ได้ เพราะมันดูสนุกกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยที่มันจะมีการนำ EDM เข้ามาในบ้านเราเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เกิดใน เอ่อ ตะวันตกอะนะครับ ในประเทศตะวันตก แต่ว่าก็สิ่งที่ เอ่อ ทำไมจึงต้องเอา EDM มา เพราะเขาบอกว่า EDM เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเอาวงดนตรีมาทั้งวงอะน้า มันแค่จ้างดีเจมาหรือจ้างคนที่มันเป็น เอ่อ คนทำดนตรี EDM อะมาแค่คนเดียว เพราะฉะนั้น เอ่อ ค่าจ้างเนี่ย มันก็จะถูกกว่าการจ้างวงทั้งวงมา อันนี้ก็มีคนพูดแบบนั้นนะ ผมก็บอก เฮ้ย แต่ถ้าเขาดังเนี่ย เขาจะมาทั้งวง หรือเขาจะมาแค่คนเดียวเนี่ย เขาคงไม่คิดว่ามาทั้งวง เขาคิดเรา เอ่อ ส แปดร้อยล้าน แล้วเขามาคนเดียว แล้วเขาดังมาก ๆ เนี่ย เขาก็คงไม่ใช่ว่าเขาจะคิดงั้น กูคิดมึง ร้อยล้าน พอ ผมว่าไม่ ไม่น่าจะใช่มั้งนะครับ อันนี้เราไม่ทราบ อันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ทราบว่าวิธีจ้างเขาจ้างกันยังไงนะครับ แต่ขอโทษ ไอ้วงดนตรีที่มันดัง ๆ เนี่ย ต่อให้คุณวงดนตรีคุณจะมีแค่สมมุติสมัยก่อนเนี่ย Bee Gees เนี่ยมีนักร้อง สาม คนเนี่ย แต่มันก็จะมีนักดนตรีมาด้วยใช่ไหม หรือ เอ่อ ใครอะ Diana Ross เนี่ยเป็นนักร้องนำคนเดียว แต่เวลาคุณ คุณจ้างเข้ามาเนี่ย แต่ Diana Ross ไม่เคยมาเมืองไทยนะ ไม่เคยมาเล่นเมืองไทย อย่าง Madonna เนี่ยเป็นนักร้องคนเดียว แต่เวลามาเล่นเนี่ย เขาก็จะมีวงมีอะไรมาด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องจ้างทั้งวงอะแหละ ทีนี้ไอ้ ไอ้เงิน พันหกร้อยห้าสิบล้าน ที่หว่านลงไปเนี่ย คุณคิดว่าเปิดคอนเสิร์ตแล้วจะได้เงินคุ้มไหมนะครับ จะได้เงิน เอ่อ คุ้มค่ากับการที่ลงทุนไป พันหกร้อยล้าน หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอดูรัฐบาลเขาจะตอบเองแล้วกันนะครับ ตอบไม่ได้ ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่า หนึ่ง ไม่ได้สนใจเพลงเหล่านี้ อ่า อันที่ สอง ก็ ก็เป็นช่องทางหนึ่งอะ